สวัสดีครับช่อง Motogame Thai โอ้โหแดดค่อนข้างแบบ เริ่มแรงแล้ว เปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนกันใหญ่เลยเอา เข้าไป เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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  อะไรอะ อะไรอะผู้หญิงขับครับ เป็นอะไรเปล่าครับ โอ้โห เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับเกือบไปโดนรถสอยข้างครับ โอ้โหผู้หญิงขับครับอันตรายครับ ต้องระวังนิดนึงครับเลนขวา โอ้โห เกือบไปแล้ว จังหวะเขาจะเลี้ยวเปลี่ยนเลนครับ เราก็ หาจังหวะเข้าเลนขวาครับ เลนซ้ายเขาจอดข้างทางแล้วผมก็เสียวเปิดประตูนะ เลนซ้ายอ่ะ ทำถนนยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย ปั๊มเชลครับเจอแล้ว ระยะทางประมาณ 500-600 เมตรก็ควรจะเปลี่ยนเลนได้แล้ว แต่จริงๆควรรู้นะว่าเห็นกิโลนึงก็ควรเปลี่ยนเลยก็ดีนะมันจะได้ปลอดภัยครับ อ๋อ20ครับ20เต็มถังครับ71 70 บาท 70.1 ครับแถมฟรีให้ 0.1 ลิตรครับ <laughs> ได้กำไรนิดนึง ดู แถมเจอ70 บาท แถม 0.1 จุดหนึ่งครับจุดหนึ่ง ลิตรเติมไป 3.4 ลิตรนะครับ2 ขีด น้ำมันมาเหลือ2 ขีดก็เติมไป4 ขีดก็เป็น6 ขีดนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทแล้วไปเลยนะครับ รอตังทอนก่อน ครับ บางคนลืมตังทอนเนี่ย ใส่กระเป๋าเกงก่อน รีเซ็ตก่อน วิธีประหยัดน้ำมันนะครับก็อย่าบิดเร่งบ่อยๆก็คือพยายามบิดให้คงที่นะครับ แต่ผมว่าชอบบิดเร่งไง ตอนนี้ก็รถเริ่มติดแล้ว หวาดเสียวหวาดเสียว ไปเลย แซงซ้ายนิดนึงให้พ้นรถใหญ่ แล้วไฟเลี้ยวไม่เปิดโอ้โห WTF เลยแหมดู อีกเลนนึงอีกเลนนึง ไฟเลี้ยวไม่เปิดนะ ชีวิต มาเลนซ้ายเหมือนเดิม ติดรถใหญ่ ทำไม รถใหญ่เวลานี้เยอะจังเลย เฮ้ย โอ้โห เนี่ยแหละครับชีวิตของมอเตอร์ไซค์ขี่เลนซ้าย มันก็จะไปไม่ได้ผมต้องไปเลนขวา ไม่มีเนาะโอเคครับไปได้ เอาละทีเนี้ยทำถนนอีกแล้ว กลางเลนเลย เพราะว่าอยู่รถทำไมแปลกๆรถติดอะไรบ้างอ๋อถนนมันมีอยู่2เลนละ เลนกลางชิบหาย ไปไม่ได้ฮะต้องเลนขวาเลนซ้ายนะโดนเบียดแล้วไปไม่ได้เลย ไปไม่ได้หรอก เราต้องอ้อมนิดนึง จริงๆเขาน่าจะทำวันหยุดนะ แต่อย่างว่าเขาน่าจะทำไม่เสร็จ ไปได้ปะคิดว่าไปได้ปะ คิดว่าไปได้ปะ ผมว่าไม่น่าได้อะ ไปอยู่ใต้ร่มสะพานก่อนได้ไหม ร้อน นานด้วย ขออยู่ใต้ร่มก่อนนะร้อน นี่แหละครับวิธีการขี่จอบมอเตอร์ไซค์ไม่ตากแดดนะครับแต่ก็ต้องหลบนิดนึงให้เขาไปนะครับ อย่างเงี้ยโอเคอยู่ที่สถานการณ์ว่ามีช่องให้หลบไหม โอ้ ตีตุ๊กแกไม่ค่อยดีเลยมันหลุดแล้วครับดูดิหลุดหมดเลย เนี่ย ตีตุ๊กแกเริ่มไม่ดีแล้ว ต้องไปเย็บใหม่ ส่วนใหญ่ให้ร้านเย็บผ้าเย็บให้นะครับจ้างร้านเย็บผ้าเขาจะติดตีตุ๊กแกให้ปะ ติดซ้ำมาดิเนี่ย นี่มันไม่มีแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย ซักบ่อยด้วย เดี๋ยวขี่ก็หลุดอีก โอ้หลุดอีกแล้วชีวิต จะหลุดอะไรนักหนาเนี่ย เดี๋ยวหนังยางรัดเลยมันไส้ โอ้ ชอบหลุดด้วยกัน สิ่งตุ๊กแกไม่มีแล้วเนี่ย มันหลุดแล้วอ่ะมันติดไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวต้องซ่อมนะครับ เซ็งเลย ดูดิ เอาไม่อยู่แล้วอ่ะ มีทางเดียว ไม่ให้มันหลุดยัดไอ้นี่เข้าไป แล้วก็ติดไอ้นี่ หลุดหมดละ ชีวิต นี่ก็หลุด คือตอนนี้ก็ ตีตุ๊กแก เปื่อยหมดละ ปะ เฮ้ยเซ็งตีตุ๊กแก หลุดหมดแล้ว วิ่งสบายหน่อย โอ้รถใหญ่ หวาดเสียวโอ้โห15ผมกลัว รถพ่วง รีบไปก่อน มาเดียวละ ว้าไม่มีเพื่อนไปเลย ไปคนเดียวก็ได้ เหงา แหม่รถสูงขนาดนี้มุมอับอีกแล้วผมมองไม่ค่อยเห็นอีกแล้วเจอมุมอับ รถสูงสูงบางสายตามอเตอร์ไซค์นี่มองไม่ค่อยเห็นนะ มันเจอมุมอับทีเดียวมองไม่เห็นเลย โอ้โห มอเตอร์ไซค์จะไปไหม ไปยังไงดี ผมคิดแบบนั้นแหละพี่เซฟ แล้วผมก็ไปไม่ได้แล้ว ติดละติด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  แล้วรถก็จะเลี้ยวครับ โอเคไปได้ เอา เข้าเซเว่นเลยเหรอเนี่ย แม่แป๊บเดียวก็120แล้ว โอ้ลูกตาหน่อยตีลูกแกติดไม่อยู่ ถุงมือ มีของ safety ดีกว่าไม่มีนะครับ เลนซ้ายไปไม่ได้อีกอะ โอเคครับเลนขวาโล่ง กระจกมันดูไม่ได้นะบางทีคือมันเจอมุมอับแล้วเราก็ต้องหันมองอ่ะส่วนหนึ่งนะ เพราะว่ากระจกมันบังโดนรถบังไงบางทีมองไม่เห็นเราต้องหันอีกทีนึงแต่หันนี่ก็ต้องหันแป๊บนึงนะ ต้องว่องไวอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ แต่ถ้าอยากชิวๆไม่ลังเลอะไรขี่เรื่อยๆก็ เลนซ้ายยาวเลยก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ติดเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลนไปไม่ได้เลย ไม่มีเลนให้ไปนะครับวินยังไงครับ ผมเชื่อว่าไปได้ไหม สำหรับผม ไม่ไปละ <laughs> โอเคครับไปได้ เอาเลนขวาเหมือนเดิม แหมจังหวะมันได้ครับโอ้โหรถตู้เปลี่ยนเลน เอา ต้องเปลี่ยนเลนไปมาอย่างเงี้ย สนุกไหมล่ะ ผมว่าไม่สนุกนะมันอันตรายจริงๆ เดี๋ยวรถใหญ่อ่ะ ผมเป็นคนกลัวรถใหญ่นะคือแบบ มันอันตรายครับ เขามองไม่เห็นเราไง บีบแต่ก็ว่าเหมือนไปถ้าเราบีบแต่เหมือนไปว่าเขาอะ แต่ก็เขาเราไม่รู้นะแล้วแต่มุมมองอะคือผมคิดอย่างนี้ไง แต่ถ้าบีบแต่มันก็เขาก็รู้ ยังไม่เกี่ยวเนาะอย่าเพิ่งเกี่ยวนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ไปยังไงครับ ไปได้ไหม ไปได้เนาะ โอ้โหไปไม่ได้ไปดิ โอเค ไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้ครับโอ้โห ผมว่าไปได้ไหม ไปได้ครับโอ้โห ขนาดนี้ ว้ายต้องมุดอย่างเดียวเว้ยเอ้ยสายมุด ขาลงนิดนึงช่วยนิดหน่อย นะครับช่วยนิดหน่อยช่วยนิดหน่อย โอเค ตัวอย่างขี่บนฟุตบาทไม่เอานะครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว ไม่เอานะไม่เอานะครับขี่ฟุตบาท ใช้ขาดันช่วยหน่อย ถ้าไม่เอาขาลงมันจะเลี้ยวยากครับเพราะว่าบางที จะไปล้มโดนรถเขาได้นะครับผมเอาเท้าดันอย่างนี้ประจำนะครับ สำหรับแบบขี่ออโต้สบายๆชิวๆ แม่เกี่ยวพอดีเลย แล้วก็แดงครับแล้วแดงนานด้วย เฮ้ยนกพิราบ ไม่ใช่นกเขา นกเขาระวังโดนชนนะเวลาโดนรถไฟเขียวแล้วรถออกตัวไปรถไป เดินไปเดินอยู่ใต้รถเดี๋ยวก็ สี่แยกเนี้ย ไฟแดงน่าจะประมาณ2 นาทีหรือ5 นาทีมันแล้วแต่นะ ผมว่าอันนี้ประมาณ2 นาที ผมไม่มีอะไรแล้วครับก็คลิปนี้คงต้องขี่ระมัดระวังนะครับ มันต้องมีสติอย่างเดียวเลยนะครับ แบบภาพเมื่อกี้อะเหวอมากเลยอะคือผู้หญิงขี่แล้ว จู่ๆรถก็เหมือนแบบรถเขาผมว่ารถเขาก็พยายามหลบนะ หรือไม่ก็ ผู้หญิงเขาอ่ะเขาเหมือนแบบมองไม่เห็นพอดีรถมาจังหวะเลนขวาแล้ว เขาผู้หญิงเขาเพิ่งเห็นตกใจนะพอดีรถเขามาตั้งนานแล้ว จริงๆควรบีบแตรไล่ดีกว่านะครับรถอ่ะอาจจะเตือนให้เขาหน่อยนึงพอดีผมว่าผู้หญิงอาจจะขี่ยังไม่แข็งพอต้องระวังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนขี่ปลอดภัยก็พอครับมันไม่อยากให้เกิดอะไรหรอก ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะครับยุคโควิด เอาละครับขอจบเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เผื่อมีคลิปใหม่ๆก็ เดี๋ยวผมจะว่า อีกทีนึงถ้ามีก็ลง ถ้าก็ไม่มีก็ไม่ก็ลงทั่วๆไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับบ๊ายบายครับ